โชคชะตารถร่วม ถ้าเขาไม่อนุญาตให้โต คุณก็ไม่มีสิทธิ์โต จริงไม่จริงไม่รู้อ่านบทความนี้เล่นๆ เข้าใจเลยครับ เรื่องนี้สะท้อนความจริงที่คนทำธุรกิจรถร่วมหลายคนเจออยู่ มีรถอยู่ไม่กี่คัน แต่ต้องเอาไปเข้าระบบของบริษัทแม่ใหญ่ ๆ ซึ่งเหมือนกับได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย ผมจะลองเล่าเรื่องในมุมนี้ดู หนึ่ง. ภาพรวมของรถร่วม รถร่วมเท่ากับเจ้าของรถรายย่อย ที่เอารถไปเข้าร่วมกับบริษัทใหญ่ ได้งานจากบริษัทแม่ เช่น งานขนส่งสินค้า วัตถุดิบ ตู้คอนเทนเนอร์ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่บริษัทกำหนด เช่น ค่าเที่ยว การบรรทุก เวลาเดินรถ สอง. ปัญหาที่บริษัทแม่ใช้วิธีควบคุม บริษัทใหญ่จะไม่อยากให้รถร่วมโตมากเกินไป เพราะกลัวว่าเราจะมีอำนาจต่อรอง เลยมีวิธีการแบบนี้ ควบคุมค่าเที่ยว กำหนดอัตราค่าขนส่งตายตัว ทำให้กำไรน้อย จัดคิวงานไม่สม่ำเสมอ บางครั้งรถเราได้วิ่ง บางครั้งก็ต้องจอดรอ เสียโอกาส บังคับค่าใช้จ่ายแฝง เช่น ค่าประกัน ค่าดำเนินการ ค่าซ่อมบางอย่างต้องผ่านอู่ที่บริษัทเลือก ไม่ให้เพิ่มรถง่ายๆ แม้เราจะมีทุนซื้อเพิ่ม แต่บริษัทจะอ้างว่างานไม่พอหรือจำกัดโควต้า คุมความสัมพันธ์กับลูกค้า เราไม่สามารถไปเจอลูกค้าปลายทางเองโดยตรง ต้องผ่านบริษัทแม่เสมอ เรื่องเล่ารถร่วมหนึ่งคัน ผมเริ่มต้นจากการมีรถบรรทุกอยู่แค่คันเดียว ตั้งใจจะทำธุรกิจขนส่งของตัวเองให้โตขึ้น วันแรกที่ได้เอารถไปร่วมงานกับบริษัทใหญ่ ผมรู้สึกเหมือนฝันที่ใกล้จริง เพราะคิดว่ามีงานวิ่งแน่นอน รายได้มั่นคง ไม่ต้องไปหาลูกค้าเอง แต่พอเวลาผ่านไปกลับได้รู้ความจริงอีกด้านหนึ่ง ทุกครั้งที่ผมอยากจะทำอะไรให้ธุรกิจโต มักจะเจอกำแพงที่บริษัทแม่สร้างขึ้นมาเสมอ ค่าเที่ยวถูกกำหนดตายตัว ไม่ว่าจะน้ำมันขึ้นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายบานแค่ไหน เราก็ต้องรับตามนั้น ถ้าอยากเอารถเพิ่ม เขาจะบอกว่างานไม่พอ แต่พอไปดูดีๆ รถของคนในเครือเขาเองกลับได้วิ่งเต็มที่ เวลาอยากซ่อมรถเองเพื่อประหยัด เขาก็บังคับให้เข้าอู่ที่เขากำหนด ค่าแรงค่าอะไหล่ก็แพงกว่าข้างนอก ที่หนักที่สุดคือ เราไม่มีสิทธิ์ติดต่อกับลูกค้าปลายทางโดยตรง ทั้งที่เราเป็นคนส่งของไปให้จริง ๆ สุดท้ายผมถึงได้เข้าใจว่า รถร่วมอย่างเราไม่ได้ถูกมองว่าเป็น partner จริง ๆ แต่เป็นแค่แรงงานที่ลงทุนเอง ใช้รถของตัวเอง แต่กำไรส่วนใหญ่ยังอยู่กับบริษัทแม่ ทุกครั้งที่มองรถคันนี้ ผมก็มักจะถามตัวเองว่า เรากำลังเป็นเจ้าของธุรกิจจริง ๆ หรือเป็นแค่ลูกจ้างที่ไม่มีบัตรพนักงานกันแน่
ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ กดติดตามไว้ครับ วิดีโอต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังอีก คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับ ผมเป็นกำลังใจให้สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา